สวัสดีครับนี่คือโรงเรียนวัดบ่อทรัพย์นะครับในวัดบ่อทรัพย์นี่ตั้งอยู่หมู่ที่2ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ โรงเรียนวัดบ่อทรัพย์นี่เปิด จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 2 นะครับคืออายุตั้งแต่ 4 ปี 5 ปี และก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับแล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในการ เรียนโรงเรียนวัดบ่อทรัพย์ ซึ่ง ได้ดูบรรยากาศแล้วนะครับ มีเนื้อที่มี สถานที่ที่จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนได้ อย่างเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนซึ่งอยู่ในวัยที่กำลังจะเจริญเติบโตนะครับ มีที่สำหรับในการบริหารร่างกายออกกำลังกาย แล้วก็ได้พัฒนาในด้านของสรีระร่างกายและในด้านของสมอง ซึ่งบรรยากาศในโรงเรียนนี่เป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอยู่เป็นส่วนมากนะครับ ในเรื่องของการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนยืนยันได้นะครับว่าโรงเรียนวัดบ่อทรัพย์ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เทียบเท่ากับโรงเรียน ซึ่งคิดว่าพัฒนาแล้วนะครับ โดยเฉพาะสื่อ ICT ระบบคอมพิวเตอร์ สื่อในด้านของด้านวิทยาศาสตร์ สื่อในด้านของ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่ง โรงเรียนมีพร้อม โดยเฉพาะการ สอนทางไกลผ่านดาวเทียมจากโรงเรียนไกลกังวลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการนะครับ ให้นักเรียนได้ มีประสบการณ์เทียบเท่ากับโรงเรียน ซึ่งจัดการศึกษาได้ดีนะครับ ก็ขอยืนยันว่าในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ครูกับนักเรียน ครูกับผู้ปกครองนะครับ สามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กันได้ตลอดเวลา เพราะโรงเรียนวัดบ่อทรัพย์ ได้เปิดโอกาส